ดูผลงาน นี่ได้ถุงกระเทียวหนึ่งน้องฟิวเออหาหน่อไม้พี่น้องเขาเอิ้นแหนงหน่อไม้เนาะแหนงหน่อไม้ดูป้าดน้องฟิวก็ได้อันงามเลยโอ้โห
ของแท้เนาะ
ปื๊ดพี่น้องอย่างสวยเลย
จังสีมันเป็นแหงอ่อนนี่มองมัน
บ่เออ
อ่อน
อืมเขาเจ้า
ออกมาอ่อนคือหยังนี่
หาเป็น
อันใหญ่บ่กล้าเฮ็ดเอาน้ำเพิ่นจะว่า
ว่าอยู่เสียคือหยัง
เอาแต่แหนงก็เอาแต่แหนงนั่นแหล้ว
จังว่าเนาะเสียคือเขาลงนี่คือยังเห็นนั่นเนาะบ่เห็นหน่อไม้บ่
สุดยอดโอ้พี่น้องไปเออถุงเที่ยวหนึ่งเนาะสวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้นะครับพี่น้องหน่อไม้เพราะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าตัดออกแล้วแหนงมันจะขึ้นอันนี้เขาเจ้าเลี้ยงน่าจะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับอ่ามาหน้าเพิ่นเมียเซียวพามาเขาเจ้าก็เป็นรู้จักกันละตรงคุณก็จะเป็นสวนบักพริกครับพี่น้องสวนบักพริกไร่นาสวนผสมงามงามเขาเจ้าจัดสรรบันแปลงได้ดีมากเลยอันนี้โอ้น่าจะเป็นต้นบักต้นบักสมหม้อใหญ่พี่น้องนี่เห็นบ่ไปพี่น้องไปเบิ่งคุณแหนงอยู่ทั้งคุณไปพี่น้องนี่เบิ่งงามงามเขาเจ้าเฮ็ดโอ้หุ่นอันนั้นเขาเจ้าตัดออกแล้วมันป่งขึ้นมาเพิ่นว่าให้มาเอาแหนงมันอยู่นี่ไปเบิ่งคำสีใดบ่หุ่นแม่ของแพ้ครับเมียเซียวอยู่ทั้งหุ่นมันเข้าไปก่อนแล้วนี่นี่เนาะนี่โอ้มันปลูกงามตะนายทางนี้ก็จะเป็นสวนมันนะน้องนะเอ้ยลุยไปเลยเอาไปเบิ่งข้างในนี่นะโอ้มันกว้างเลยอันนี้ต้นใหญ่มันไผ่เลี้ยงเบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้โหเบิ่งเบิ่งหามันสิเห็นบ่คือเพิ่นบ่นี่นี่นี่พี่น้องแหนงมันขึ้นต่อจังซี่นี่นี่ดึงเอาเลยนี่พี่น้องเอาไปแกงทุบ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 แกงเอ้ยสุดยอดเนาะซำนี่นี่พี่น้องพี่น้องสองแหนงเอ้ยงามเลยโอ้ยคือหลุดออกจังซี่ <laughs> คือผมเฮ็ดเอาบ่เป็นบ่ใส่อีกนี่แหนงหนึ่งพี่น้องนี่ขาวอุจจั่วพี่น้องเป็นทิวเป็นแถวเดี๋ยวจะปลูกแล้วก็หาไปเรื่อยๆ ฝนตกมันกำลังปง นี่ อีกแหนงนึง นี่ อันนี้หน่อบักงามเลยพี่น้อง นี่หน่อนี่ อุ๊ อุ้ย นี่ อ๋อพี่น้อง บักงามเลย อยู่หันพี่น้อง สองหน่อหน่อหนึ่งคุณหน่อหนึ่ง นี่หน่อยาว อุ้ยงามเลยพี่น้อง สวย นี่ โอ้ยบ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ เสียมเพิ่นมีบ่เนาะ โอ้ย คือบ่ขึ้น โอ้ย มันเป็นหน่อแนวไหนนี่ บ่ได้บ่ได้ พี่น้องอีกแหนงหนึ่ง นี่ เรื่องกัน ทุบทุบทุบแกงสุดยอด นี่แหนงหนึ่งพี่น้อง พอดีเลย อืมนี่ นี่ อืม นี่เนี่ย อืมโอ้นี่ อวบจ้ะ นี่ นี่เนาะ ต้อง ก้มต่ำๆหานี่ดีพี่น้องที่สิเห็น อืม นี่ ตามมา โอ้ไปสุดยอดเลยน้องฟิว
นั่นแหละเฮียแหละอันนั้นน้อง
เก่งอย่างฟิว
เออนั่นแหละจับไป ผสมอยู่ฝุ่นฝุ่นเห็นบ่เหลือหลายๆ
นี่พี่น้อง โอ้โห เนี่ย ขวดเอา ว่ามันดอกกระเจียว <laughs> นี่ หนึ่ง สอง โอ้อันนี้น้อยโพดพี่น้อง เอามันดอก นี่เนาะ อันนี้หลายอยู่ นี่ก็เอาได้ จังสี่ ได้การนะโอ้ยหักซ้ำ อืม
เป็นละอันนึง เอาป่าเพชรเลย
พี่น้อง
เอาเพชรเลยป่ะเอาอย่างเดียว
พี่น้อง <coughs> มองหลายแหนงอยู่ นี่ นี่ โอ้ นี่ ได้คือกัน แดด
เป็นยังไงยังไง
แหนงยังไง
ยาวๆบ่
อืม
เอาแล้วมันอ่อนตัวบ้องมันน่ะ
บ่
แม่น
โอ้
บอกออกงามได้บ้องมันอ่อนตัวนอ
เนี่ยแม่เซียวผ้ามาพี่น้องผ้ามาลักไม้ไผ่เพิ่น <laughs> ลักมันบ่นี่
ลักลักลักเจ้าของหน้าได้มากลัก
ได้เต็มถุงเที่ยวเลยพี่น้อง โอ้เนี่ยมันหนีบ่เป็นเนาะ โอ้
ด้วย
ไป จับเบิ่งกันนะยกขึ้นเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวมึงดูงามคัก
หลายเติบแล้ว
มาลักเอาได้นี่
<laughs> อย่าปากเขาสิได้ยิน พี่น้องเนี่ยหนึ่งบักใหญ่เลย อุ้ยนี่ อย่างสวย นี่พี่น้อง นี่ อืม นี่ หลายอยู่พี่น้องมากเลย เด็ด อุ้ย นี่ เออเออ มดกัด นี่พี่น้องไผ่เลี้ยงคน ระบบน้ำสายน้ำ โอ้เขาทา แถว โอ้พี่น้องได้แล้ว แหนงหน่อไม้ที่เราตามหากันนี่ สวยๆถุงเที่ยวหนึ่งถุงไงเนาะ โอ้โห หาหน่อไม้ มา ไปแกงกินกันพี่น้อง